โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะทุกคนนะก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะผมแล้ววันนี้เรามาคนเดียวนะทุกคนนะ <laughs> ก็ช่วงนี้พี่ไม้ไม่ว่างนะผมแล้วก็วันนี้เรามากับสิบล้อสามหกศูนย์ช่างเอี่ยวนะทุกคนนะอ่าก็สวยๆแล้วหล่อเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็หน้างานในวันนี้ของเรานะทุกคนนะเราจะไปขุดลอกคลองตรงนี้นะผมนี่เห็นไหม
Okay.
คือแบบดินมันมาตันตรงท่อเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นไหม เออเราต้องมาขุดออกนะทุกคนนะไม่งั้นน้ำจะไม่ไหลนะครับผมแล้วก็เราจะไปถมสระบ้านเรานะทุกคนนะนี่ถมสระตรงนี้เลยนะทุกคน
Okay.
อ่า ก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันเนาะทุกคนเนาะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับรถช่างเอี่ยวนะ รถช่างเอี่ยวว่าหล่อเอาเรื่องนะผม ไป ไปครับไปครับไปครับ หน้างานไม่ไกลมากครับผม ใกล้ๆนะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหามุมจอดดีๆก่อนนะทุกคนนะ จอดใกล้ๆกับปุ้งกี่นะ ใกล้ๆกับบูม แถวนี้แหละโอเค นะครับ โกเบโก้บูมยาวนะทุกคนนะวันนี้ที่เราจะขับครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้จะขุดดีไหมนะทุกคนนะ เพราะว่า โชคดีหน่อยเรามีบูมยาวผมมาขุดงานทุกประเภทนะทุกคนนะ อ่าลืมไปเราช่างเอี่ยวต้องกดตัวนี้อ่าดินลงครับผม ไปครับ โอเค ค่อยๆขุดเรื่อยๆเลยนะ จอยผมไม่ค่อยดีนะผมแขนไมโครเลยแบบขยับดูขยับแปลกๆนะทุกคนนะ โอ้ ตายตายตาย เดี๋ยวขยับแมคโครเข้าไปใกล้หน่อยนึง โอเค นะครับ ขุดเลยนะขุดเรื่อยๆเลย วันนี้ลอกคลองเปิดไอ้ทางนะผมทางระบายน้ำนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนาะมันมาตันท่อมาตันนะผม มาคนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ผมก็จะตั้งใจทำไปเรื่อยๆนะ อยากได้คนดูแบบคลิปละหมื่นวิวอะ ต้องทำยังไงให้ได้ครับผมทุกคน โอเคเต็มละ ไปครับ รถช่างเอี๋ยว อ่าเราไปดีกว่าทุกคนนะ ไปเรื่อยๆครับผม โอเค เรามาถมสระในบ้านนะผมหน้างานใกล้ๆไม่ไกลมาก ไป ข้าวแถวนี้ก็น่ามาเกี่ยวนะทุกคนนะ โอเคเราเทตรงนี้ไปเกาะกลางนะทุกคนนะทำทำทางไปเกาะกลางนะทุกคนมาถมสระนี่แหละเออ ผมว่าเทก่อนดีกว่า เทครับผมเรื่อยๆเลย อืม จะล่วงไหมเนาะ โอเคครับผม แบกต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะช่วงนี้ ยาวๆ <coughs> ตายตายยังไออยู่นะผมผมยัง <coughs> ผมยังไม่หายป่วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไปครับ หน้างานวันนี้ของเราไม่ไกลมากใกล้ๆ อืม ถอยครับถอย ขุดนะผมขุดเพิ่มดินสักหน่อยดินตรงมุกขีมีน้อยไป โอ้โห รถโดดครับรถโดดแมคโครโดดนะ มาครับ เราก็จะขุดของเราไปเรื่อยๆเลยนะ เต็มแล้ว เอ ขุดไปยาวๆผม อ๋อ โอเคครับผม ได้แล้วก็ ตักเทเรื่อยๆเลยละกัน ขุดวางขุดวางเลยนะทุกคนนะ ดินลงวะเนี่ย เพราะว่าผมขยับแมคโครมาหน่อยนึง เราจอดสิบล้อใกล้ไปนะทุกคนนะ เฮ้ยเราจะได้เปิดหน้าตรงท่อไหมเนี่ย ไปไม่ถึงนะเนี่ย จะไปถึงไหมเนาะเดี๋ยวเราขยับแมคโครมาใกล้ๆท่อดีกว่าผมว่า นี่ โอเคครับผม ถอยกันถอยสิบล้อถอยสิบล้อ ประมาณนี้ ดินใกล้ๆเต็มลำแล้วแหละ นะครับขุดหน้าท่อก่อนนะให้น้ำมันได้ระบายนะผม โอ้เต็มพอดี รอบหน้าค่อยมาขนต่อนะทุกคนนะ ไปครับ รถช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง เชิบเชิบ นะครับค่อยเลี้ยวไป โอเค โอเคก่อนนะทุกคนนะ โอเคครับผม ผมว่าน่าจะหลายเที่ยวนะวันนี้แต่ไม่น่าจะแต่ผมไม่น่าจะขับนานอะ เดี๋ยวสิบห้านาทีครับทุกคนนะ เอ้ยติดอะไรอ่ะ อ้าว อ้าวติดติดบังฝุ่น <laughs> เอาครับไปครับขึ้นได้ละนึกว่าขึ้นจะไม่ได้ซะละ ไปต่อครับผม อีกสักเที่ยวสองเที่ยวน่าจะได้ปิดคลิปนะทุกคนนะ รถช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผม ซิ่งซิ่ง <coughs> แมคโครก็เหมือนจะล่วงเลยนะทุกคนนะ <laughs> ไปครับ โอเค ประมาณนี้ ขุดต่อผมขุดต่อไม่มีอะไรมากขุดต่อครับผมเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้ก็น่าจะเปิดเปิดไม่หมดอ่ะนะทุกคนนะ นะครับ ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆเลย อืม ค่อยขุดไป ค่อยๆขุดครับผมดินแถวนี้ก็เยอะมากนะทุกคนนะดินมันเยอะมาก อ่าครับผม โอเคเต็ม <coughs> ไปครับ เดี๋ยวเรามาเอาอีกสักเที่ยวนึง ปิดคลิปดีกว่าทุกคนเนาะเราปิดคลิป <coughs> เฮ้ยไม่ค่อยสบายว่ะ แถวนี้มีแต่ดินนะผม อืม โอเคครับผมเทดีกว่าทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะติดไหมเนี่ยถอยมาลึกเกินไปอีกละ ปลากำลังว่ายน้ำผ่านไปเลยทุกคนนะ โอ้ติด เฮ้ยนี่ว่าจะติดซะละ ไปครับไปเอาอีกเที่ยวนึงนะทุกคนเนาะ หน้างานแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะผม อ่า ไปต่อครับต่อครับต่อต่อเลย อีกหนึ่งเที่ยวครับผมอีกหนึ่งเที่ยว มาคนเดียวมัน ได้แค่นี้นะทุกคนนะเราไม่สามารถแยกร่างได้นะผม อืม อ่าเปิดปากท่อใกล้เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ เปิดปากท่อฝั่งหนึ่งใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ดินก็เยอะจัดเลย ดินเยอะมากทุกคน ดินหนามากเลยแถวนี้ นะครับ อ่าใกล้เต็มแล้วทุกคน เต็มไวเนาะทุกคนเนาะ เราเปิด หน้าไอปากท่อได้นะทุกคนนะ ใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่ใกล้เสร็จอะเปิดใกล้เสร็จละเออ นะครับ เต็มแล้ว โอ้โหเต็มไวแท้ ไปครับ นะครับ อ่าไปครับผมไป ถอยดีกว่าถอยเทครับผมถอยเทนะทุกคนนะ ลงไปลึกเดี๋ยวจะติดเอ้ยเกือบไปแล้ว <coughs> ไม่ค่อยสบายอะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค พักก่อนนะทุกคนนะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะก็หน้างานก็ยังไม่เสร็จเลยนะทุกคนนะก็น่าจะมี อี พี ต่อๆไปนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ see you again ครับจุ๊บๆ